มาตรฐานพบจระเข้ครับ ดูวิธีรับมือหมากจระเข้ ไปแบบนี้ครับ ดูจังหวะนี้ครับ สีดำโยนให้กิน แล้วเปิดให้กินครับ สีขาวกิน สีดำกิน ก็ยังยากอยู่นะครับทรงนี้ เป็น เอฟ ซี นะครับเซียนบอย เอฟ ซี ครับหมากสีดำเดินก่อน สีขาวทำท่าจะตัดหน้าครับย่อไม่ให้ตัด ไม่ยอมให้ตัดครับ จังหวะนี้ตัดไม่ได้แล้วครับ สีดำได้จังหวะ ขึ้นสูง เปิดเป็นหมากมาตรฐาน สีขาวห้าแต้ม แล้วก็หนีบมาข้างๆครับ ไปตัวนี้ครับ สีขาวออกตัวนี้ครับ เป็นหมากจระเข้ครับ ถ้าสีดำเดินไปตาสิบเก้านะครับค้ำสูง สีขาวจะโยนให้กินแล้วก็ต่อกินสองลงตากด สีดำไปตัวนี้ก่อนครับ แล้วก็ออกตัวนี้ เดินถูกต้องหมดนะครับเพื่อนๆดูเป็นแนวทางได้เลยครับ แล้วโยนให้กินครับ สีขาวกินสองต่อเข้าฮอต แล้วก็เปิดให้กิน กินสองต่อครับสีดำ สีขาวกิน ดำกินนะครับ ไปลุ้นปลายกระดาน ยังยากอยู่นะครับ สีดำเข้าฮอตไป หลักๆแล้วนะครับ ฮอตดำจะต้องเข้าฮอตตาสองกับตาสี่นะครับ ส่วนจังหวะพวกนี้นะครับ ก็ใช้ความคิดเอา จำไม่ได้ครับ ยากมากครับ สีดำเข้าฮอต สีขาวดึงฮอตกลับไปครับ ดึงฮอตกลับมา สีดำดึงฮอตออกมาครับ เอาฮอตมาวางตานี้ ถอยฮอตมาสามสิบครับ สีขาวไหลเบี้ยมาเรื่อยๆครับ ดึงฮอตมา สีดำปล่อยให้กินครับ ใช้ฮอตตัวนี้กินครับ เอาฮอตมากัน ดึงฮอตไปไล่ครับ ไหลเบี้ยขึ้นไป สีขาวลงเบี้ย จะต่อฮอตแล้วนะครับ สีขาวต้องหนีฮอต เข้าฮอตตัวที่สาม สีขาวทำไงครับ ดึงฮอตหนีมา สีดำต่อฮอตครับ ดำกิน กักหมดนะครับ จังหวะสุดท้ายสีขาวเดินเบี้ยแล้วโดนสองต่อครับ ไปกักพอดี เยี่ยม ดูจังหวะนี้ครับ สีขาวโยนให้กินครับสีฟ้ากิน แล้ว โดนแบบนี้ครับ เซียนปาย่าครับ กินสามต่อเข้าฮอต ดูอีกจังหวะครับ โยนให้กิน แล้ว ปล่อยให้กินครับ สีขาวกิน กินสามต่อเข้าฮอตอีกแล้วครับ สองเกมสวยๆครับ ไปดูกัน เกมแรกครับ เซียนปาย่าสีฟ้าเดินก่อนครับ ขึ้นสูงไป เปิดแบบนี้ ไม่สามตัวเรียงก็ทรงปุ้ม ไม่ใช่เลยครับ ทรงอะไรครับเตรียมพุ่งหัว สีขาวตัดครับ แล้วก็ชิงค้ำสูงเลยครับ เตรียมต่อลงไป ต่อลงไปครับ สีขาวกิน สีฟ้ากิน สีขาว บุกเข้ากลางครับ สินปาย่าครับเดินไปกัน แล้วดูจังหวะนี้ครับ สีขาวออกตัวล่าง เกิดอะไรขึ้นครับ ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แต้มสวยๆ เซียนปาย่าโยนให้กินครับ โยนให้กินอีกตัว สีขาวเข้าฮอต แล้วก็ปล่อยให้กินไป ขาวกิน กินสามต่อครับเข้าฮอตเลย เอาฮอตมากดกิน สีขาวหนี กดกินอีกทีครับสีขาวยอมแพ้ ไปดูต่อกระดานที่สองครับ เซียนปาย่าสีขาวครับ เปิดเป็นทรงห้าแต้ม สีฟ้าเตรียมค้ำครับ ค้ำไหมครับไม่ค้ำ ห้าแต้มครับสีขาว สีฟ้าสามตัวเรียง บุกเข้ากลาง ตั้งครับเตรียมต่อลงไป แล้วก็ต่อลงไปครับ เล่นเป็นสามตัวเรียงตัดข้าง สีขาวออกตัวนี้เลยครับ แล้วไปแบบนี้ ถ้าเป็นเพื่อนๆจะเดินยังไงครับเจอแบบนี้ ลองคิดดูครับ สีฟ้าครับเส้นให้กิน จริงๆก็สวยนะครับเส้นให้กินแต่ต้องเดิน สิบเก้าไปสิบห้านะครับ เดินแบบนี้ น่าจะเสียฟรีครับ แล้วดูครับ ไปแบบนี้โดนอะไร ดูตรงนี้ครับ เซียนปาย่าโยนให้กิน แล้ว โยนให้กินครับ กินสามต่อ สวยงามครับ เยี่ยม ดูเซียนปาย่าออกตัวนี้ครับ รับมุมคู่แปลกๆสีขาวต่อลงมา เซียนปาย่าขึ้นไปครับ แล้วไล่กิน ถ้าหลบต่างคนต่างไปเข้าฮอต สีขาว หลบไหมครับไม่หลบครับ กินคนละตัว สีฟ้าขึ้นไปครับ รับมุมคู่ ทรงแปลกๆนะครับ เซียนปาย่าครับสีฟ้าเดินก่อน ขึ้นสูงไปครับ ตัวล่างตัวนี้รีบขึ้นไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์ สีขาวสามตัวเรียง จะเล่นแต้มมุมคู่ สีฟ้ามาตรฐาน ทรงนี้สูสีกันนะครับมาตรฐานกับมุมคู่ ก็ต่อลงไปครับ เป็นแต้มยอดนิยมนะครับ จังหวะนี้ สีฟ้าครับเดินไปรวมไว้ สีขาวต่อทันที แทรกกินครับ คนละตัวครับ ไปครับ เตรียมแทรก สีขาว สิบเอ็ดมาสิบหก ดูจังหวะนี้ครับเดินมายี่สิบ ไม่กันเลยครับปล่อยให้กินเลยครับ ลงมา เซียนปาย่าแทรกกิน กินครับ สีขาวเข้าฮอต เดี๋ยวมากินคืนได้นะครับ สีขาวครับ กดกินคืน สีฟ้าเข้าฮอต กินคืนครับ หมากยังสูสีกันครับ มาลุ้นปลายกระดาน ดูก็ไม่น่าจะชนะกันได้นะครับ เรามาดูเหลี่ยมเซียนปลายย่าปลายกระดานนะครับ สีขาวเดินมาตานี้ครับเซียนปลายย่าเอาฮอตมายี่สิบสาม สีขาวดึงฮอตกลับไปครับเตรียมต่อ ไม่กลัวครับต่อมาเลยครับ สีขาวไม่ต่อครับ แล้วดูตรงนี้ครับ ดูครับเกิดอะไรขึ้น เซียนปาย่า เอาฮอตไปโยนให้เบี้ยกินเลยครับ กิน ฮอตสีขาวกินครับ กิน ตัวเดียวครับตัวล่าง พอดีเลยครับ โดนกดกินฟรีครับ จบเกม ดูต่อกระดานที่สองครับ เซียนปาย่าสีฟ้าเหมือนเดิมครับ เป็นมาตรฐานพบมุมคู่นะครับ กระดานที่สอง ทรงนี้ครับมาตรฐาน สีขาวสามตัวเรียงแต้มมุมคู่ เดินแปดมาสิบสองแล้วดูตรงนี้ครับ เซียนปาย่ายกโตแปลกครับ ไม่ค่อยได้เห็นครับทรงนี้ แล้วไปแบบนี้ครับเตรียมต่อขึ้นไป สีขาวหนีบครับไม่ให้ต่อ งั้นไล่กินเลยครับ ถ้าสีขาวหลบ เซียนปาย่าก็จะเดินสิบแปดไปสิบห้านะครับ น่าจะเป็นแบบนั้น สีขาวไม่หลบครับ ไหลขึ้นไปครับ สีขาวต่อครับ สีฟ้าขึ้นไป ตรงนี้สีขาว เดินไม่ได้ครับสิบสี่นี้เดินไม่ได้เลยครับต้องออกตัวล่าง แล้วก็ต่อขึ้นไปครับ ขึ้นไปครับสีฟ้า สีขาวลงมา คู่ขี้สูสีครับมองไม่ออก ขึ้นไปครับ เซียนปะย่าไล่กินครับ สีขาวหลบ น่าสนใจครับปลายกระดาน แพ้ชนะก็ตรงนี้ครับ ขึ้นไป สีขาว เข้าฮอตไม่ได้นะครับ เข้าโยนให้กิน เซียนปาย่าเข้าฮอตก่อนครับ ดูจังหวะบีบมาครับ เซียนปาย่าเอาฮอตมาวางตานี้ แล้วก็จะต่อสองนะครับสิบเอ็ดไปเจ็ด ตรงนี้สวยงามครับ บังคับให้เข้าฮอตเลยครับ ไม่เข้าก็เดินเบี้ยออกมาเซียนปาย่าไปครับ ตรงนี้ต้องเข้าแล้วครับโดนกดกิน สีขาวเข้าฮอต เซียนปาย่าถอยฮอตไปตาสี่ครับ แล้วก็ จะโยนเบี้ยให้กินนะครับ สวยจริงๆการบังคับหมาก สีขาวเข้าฮอตกดกิน แล้วดูครับ เซียนปาย่าเข้าฮอต สีขาวกิน แล้วดูการกินครับกินให้หมดกระดานพอดีครับ สีขาวกิน หมดพอดีครับสวยงาม เยี่ยม จังหวะนี้สีขาวเดินลงมา สีฟ้าเข้าฮอตกดกิน สีขาวหนี สีฟ้าโยนให้กินครับ ฮอตกิน เซียนปาย่า หมากสีฟ้าครับเดินก่อน ย่อเป็นทรงดาว สีขาวขึ้นสูงครับ ไปตัวนี้ครับ เล่นเป็นสี่เหลี่ยม สีขาวตั้งต่อ บุกขึ้นไปครับ สีขาวต่อทิ้ง เดินเป็นสี่ทหารเสือครับ สีฟ้าสี่ทหารเสือนะครับ สีขาวเดินหนึ่งมาห้า สีฟ้าขึ้นไปครับ เล่นเป็นค้างคาวเจ็ดตัว เข้ามุมไปครับ จังหวะนี้สีขาว เดินสองมาหก เสียนปาย่าขึ้นไป สีขาวเข้ากิน ปล่อยให้กินไปครับ สีขาวกิน สีฟ้ากินขึ้นไป ไล่กินครับ ไม่หลบครับปล่อยให้กิน เดินสิบเอ็ดมาสิบห้าครับ เซียนปาย่าขึ้นไป เดินลงมาครับ เปิดตัวนี้ครับ จะต่อสอง สีขาวต้องหลบครับ โดนกดกินฟรี ทำอะไรไม่ได้ครับปล่อยกินไป ลงมาครับเตรียมเข้าฮอต ดูจังหวะนี้ครับเซียนปาย่ายังไม่เข้าฮอตครับ ทำให้สีขาวเข้าฮอตไม่ได้นะครับ สีขาวเข้าฮอต เซียนปาย่าเข้าฮอต เข้าฮอตอีกตัวครับกดกิน ทำอะไรไม่ได้ครับต้องหนี แล้วก็โดนแบบนี้ครับ สองต่อ ปิดเกมสวยงามครับ ดูต่อกระดานที่สองครับ เซียนปาย่าเดินก่อนเหมือนเดิมครับ ไปครับตัวล่างตามขึ้นไป สีขาวเล่นเป็นสามตัวเรียง สีฟ้ามาตรฐาน ต่อตัวสูงทิ้งครับ กินเข้ากลาง สีฟ้าเดินขึ้นไปครับ สีขาวตัดข้างครับ เป็นแต้มมุมคู่ครับ แลกคนละตัว เดินสามมาเจ็ดขึ้นไปครับ มาตาสิบหกครับสีขาว เดินสองมาเจ็ด เซียนปาย่าแทรกกิน สีขาวต่อลงมา ขึ้นไปครับ สีขาวลงมา สีฟ้าขึ้นไปเตรียมแทรกกินครับ สีขาวไม่ให้แทรกครับต่อลงมา ไล่กิน สีขาวหลบ ขึ้นไปครับ เซียนปาย่าเข้าฮอต สีขาวเข้าฮอต ตรงนี้สีขาวเป็นรองแล้วนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะบังคับปลายกระดานนะครับตรงนี้ สีฟ้าเข้าฮอต จะต่อฮอตนะครับ สาม สอง ยี่สิบเจ็ด สีขาวต้องหนีฮอตก่อน แล้วก็หนีฮอตไปครับ เพื่อนๆดูจังหวะนี้นะครับ ดูการบังคับหมาก เซียนปาย่าเอาฮอตมากดนะครับ บังคับให้เข้าฮอต สีขาวเข้าฮอตไป แล้วดูตรงนี้ครับ เอาฮอตมาโยนให้กิน ขาวกินครับ สีฟ้ากิน ปิดเกม สวยงามครับ เยี่ยม